ต่อกันที่จังหวัดสุโขทัยกันบ้างค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำค่ะ
ได้ครับ ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยครับมีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดการน้ำโดยชุมชนตามแนวทางพระราชดำริ ดินน้ำป่าคือข้าวปลาครับ นักศึกษาอาชีวเกษตร จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี 17 แห่งทั่วประเทศ เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการการบริหารจัดการน้ำโดยชุมชน ตามแนวพระราชดำริศาสตร์พระราชา ดินน้ำป่าคือข้าวปลาอาหารของคนไทย โดยคุณหญิงกัลยาโสพลพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดการประชุมเพื่อสืบสานพระราชปณิธานในหลวงรัชกาลที่ 9 ในการให้องค์ความรู้ และทักษะการใช้เครื่องมือในการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีน้ำใช้ แก้ปัญหาความยากจน
โดยมีการสนับสนุนนะคะงบประมาณจากภาคเอกชนสำหรับการจัดตั้งกองทุน ในการสร้างโมเดลต้นแบบการกักเก็บน้ำบนดินทำทางให้น้ำเดิน และเก็บน้ำใต้ดิน ในพื้นที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี ก่อนขยายผลไปยังชุมชนโดยรอบค่ะ นอกจากจะเป็นประโยชน์ในที่ทำกิน ช่วยการสร้างงาน สร้างเงิน สร้างคุณภาพชีวิต ด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม หรือ STI ให้กับนักศึกษาอาชีวเกษตร 17 แห่งแล้วนะคะ รวมทั้งคนในชุมชนเองเนี่ยเขาก็ได้รับประโยชน์ด้วย ทั้งหมดก็จะร่วมกันนะคะในการเป็นเครือข่ายเชื่อมโยง ทางด้านของการจัดการน้ำร่วมกับชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไปนั่นเองค่ะ